กลับมาเกิดอีกตัวกูของกูไม่กลับมาเกิดอีก เดี๋ยวนี้เราเอากันแต่เพียงว่ายังไม่เป็นพระอรหันต์ ด้วยความพยายามควบคุมด้วยสติสัมปชัญญะอย่าให้ตัวกูของกูเกิด ก็ให้ปริญญา กันเสียทีหนึ่งก่อน ว่าได้ตาย ได้มีตายแห่งตัวกูของกู ได้พอปกติ ไปทำนาก็ได้ทำสวนก็ได้ค้าขายก็ได้ไปรบก็ได้ ถ้ามันมีเหตุผลชนิดที่เป็นธรรม แต่ถ้าควบคุมไม่ดีมันก็กลายเป็นอันธพาลไปได้ หรือเข้าใจผิดก็กลายเป็นอันธพาลไปได้ เดี๋ยวนี้ เราหมายความถึง การที่มีความเข้าใจถูกต้องควบคุมไว้ดี คิดนึกศึกษาอยู่ทุกวัน มันไม่ผิดไม่เป็นอันธพาล แบบจิตว่างอันธพาล มันอยู่ในร่องในรอยของสติสัมปชัญญะ ที่ไม่ให้เกิด อุปาทานเป็นตัวกูของกู ด้วยการข่มไว้ แต่การมีสติสัมปชัญญะ ห้ามไว้ เพียงเท่านี้ก็เรียกว่าได้รับปริญญา เราไปลองทำอะไรดู จะดีทุกอย่างเลย จะทำได้ดีจะไม่มีปัญหาจะมีความ พอใจมีความสงบสุข ควบคุมบุตรภรรยาสามีอะไรก็ได้ ให้เป็นไปแต่ในทางที่ถูกต้องมันก็ทำแต่ทางสิ่งที่ควรทำ อย่าเพื่อเอาไปปนกันกับไอ้ชั้นที่เด็ดขาดและเป็นพระอรหันต์ อย่างนั้นพ้นที่จะให้ปริญญาไม่อยู่ในวิสัยที่จะให้ปริญญา เดี๋ยวนี้เพียงแต่ว่าเรามีสติสัมปชัญญะไม่ขาดตอน เพราะว่าเราไม่ประมาทบังคับอยู่เสมอ เป็นที่พอใจนานๆจะเผลอสักแวบหนึ่งก็ไม่เป็นไรไม่ถือว่าเสียหาย ก็รีบกลับมาทันที เพื่อเป็นผู้ที่มีสติสัมปชัญญะ ไม่ให้ตัวกูของกูโผล่ขึ้นมา โผล่ขึ้นมาก็ทุบกลับลงไปทันทีได้ ก็จะเป็น คนที่ต่างกันเป็นคนละคนทีเดียว คือว่าต่างจากคนธรรมดาสามัญหรือว่าตัวเราเองฮะไอ้ก่อนที่มันจะมารู้มีก่อนที่จะมีความรู้เรื่องนี้ ทีนี้ก็ให้ ทบทวนดู กับเรื่องที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ ให้อยู่อย่าง วัดป่าพระเถื่อน ได้แก่การที่ไม่สนใจอะไรอื่น นอกจากคอยกำหนด จิตใจ ของตัวอยู่ จนลืมพูดกับคนอื่นหรือว่าจนลืมอะไรไปหลายๆอย่าง และบางทีอาจจะลืมฉันข้าวก็ได้ เพราะมันคอยมองดูอยู่ อย่างสนุกสนานเพลิดเพลินในจิตที่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ คอยควบคุมไปเรื่อยไป ควบคุมได้พอใจก็มีความรู้สึกเป็นสุข จะลืมฉันข้าวก็ได้ฟังดูให้ดี บางคนอาจจะกลัว ว่ามันดีเกินไป จนไม่มีประโยชน์อะไร หรือจะหาว่าเป็นเรื่องบ้าๆบอๆไปเสียอีก มันไม่ใช่เรื่องผิดหรือเรื่องเสียหายที่ต้องกลัว ที่เราจะเป็นอยู่ด้วยใจคอที่ไม่ปกติ คือไม่พลุ่งพล่านขึ้นมา ด้วยจิตที่เป็น กิเลส ที่เราเรียกกันสั้นๆว่าตัวกูของกู บางทีก็โลภในบางกรณีก็โกรธบางกรณีก็หลง แต่แล้วก็เรียกว่าตัวกูของกูทั้งนั้น อย่าให้อันนี้มันโผล่ขึ้นมา แล้วมันจะเสียหายอะไร มันมีสติสัมปชัญญะอยู่ มันก็ทำอะไรถูกต้อง พออันนี้โผล่เข้ามามันทำอะไรผิดโดยอัตโนมัติทันที แล้วก็ว่าตัวกูของกูนี่ทำไมโลภก็ต้องโกรธทำไมโกรธก็ต้องหลงไม่หลงก็ต้องโลภอยู่กันแต่อย่างนี้ นี่อันนี้ไม่มีมามันก็มีจิตที่บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ตามแบบที่เราควบคุมไว้ มันก็รู้ว่าทำอะไร ก็ทำ ไม่ต้องทำก็ไม่ต้องทำ มันไม่มีความเห็นแก่ตัวอยู่ในจิตชนิดนี้มันก็ทำถูกหมดเลย ทำประโยชน์ผู้อื่นทำประโยชน์แก่ส่วนรวมทำประโยชน์แก่ประเทศชาติศาสนาอะไรก็ทำได้ แล้วก็ไม่รู้จักความทุกข์ ไม่รู้จักความตาย เพราะมันไม่มีตายอีกแล้ว จิตชนิดนี้มันจะไม่ต้องมีความรู้สึกว่า กูเกิดหรือกูตาย มีแต่จิต ปกติ ตามธรรมชาติล้วนๆ ก็มีความคิดได้ว่าทำอะไรก็ทำไม่ต้องทำอะไรก็ไม่ทำ ถ้าทำก็ทำดีที่สุดเนี่ยเพราะว่ามันไม่เจือด้วย อวิชชาโมหะอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นเอง ที่บางคนจะคิดว่าทำไมมันง่ายนักอ่ะ คือไม่ต้องทำอะไรมันจะมีปัญญามีความถูกต้องมาแต่ไหน ถ้าสงสัยอย่างนี้ก็เข้าใจเถอะว่าที่ทำผิดนั่นมันผิดเพราะมันมีไอ้โลภะโทสะโมหะ ถ้านั้นมันไม่เกิดขึ้นมาแล้วจะมีแต่ทำถูกโดยอัตโนมัติ ถึงจะไม่มากไม่มายไม่มีประโยชน์อะไรแก่ใครนักมันก็ไม่ผิดได้ เพราะที่มันผิดนะเพราะมันมีความรู้สึกประเภทโลภะโทสะโมหะเกิดขึ้น ก็เป็นเหตุให้กระทำ มันเต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวก็ทำผิด หรือมีความทุกข์ ที่ทำจิตให้ปกติมันก็รู้ของมันเองว่า อะไรเป็นอย่างไรแล้วก็ทำถูก ถูกคือไม่ต้องเป็นทุกข์ รวมทั้งไม่เบียดเบียนใครไม่มีเจตนาที่จะ เบียดเบียน ผู้ใด นี่มันเป็น คำพูด ที่ลัด สั้นคือตัดลัดตรงไปยังผลที่พึงปรารถนา ซึ่งเขาต้องปฏิบัติ กัน ตามที่เขาว่า ไม่รู้กี่ชาติกี่สิบชาติกี่ร้อยชาติ จึงจะได้บรรลุไอ้ความเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวนี้เราจะไม่พูดอย่างนั้น ถ้าพูดว่าชาติชาติกันก็คือชาติเกิดแห่งความรู้สึกโง่โง่นี่โง่ทีหนึ่งเป็นตัวกูทีหนึ่งนับว่าชาติหนึ่ง เดือนหนึ่งมีได้หลายสิบหลายร้อยหลายพันชาติ เกิดกันสัก 2-3 หมื่นชาติก็ฉลาดก็ รู้ได้ เหมือนกับที่เขาพูดว่าต้อง ทำไป เกิดแล้วเกิดอีกเกิดแล้วเกิดอีกหลายหมื่นชาติมันก็ถูกเหมือนกัน แต่เขาหมายความอย่างนั้นต้องเข้าโลงตั้งหลายหมื่นครั้ง ที่เรายังไม่ทันเข้าโลงสักที <coughs> ก็มีตายมีอะไรได้หลายหมื่นชาติ หลังจากนั้นเราก็ฉลาดเราก็รู้ พอจะควบคุมไม่ให้เกิด ตัวกูของกู ซึ่งน่าเกลียดที่สุดน่าขยะแขยงที่สุดเต็มไปด้วยความทุกข์ เราก็รับปริญญาได้ คือสอบไล่ได้โดยตนเอง ปริญญาตายก่อนตาย